แตงกวาค่ะทุกคน มันไม่โตไปมากกว่านี้แล้วนะ เพราะว่านางเอาไว้ข้างนอกนะคะทุกคน เอาไว้นอกบ้านนะ เขาก็เลยไม่อยากจะโตเท่าไหร่นะ มันเริ่มหนาวแล้วค่ะทุกคน นี่ เล็กกว่านิ้วก้อยหนูอีกเด้อ นี่เด้อจ้าเด้อ นี่จ้า โอ้ย หมากน้อยหมากนิด ทำยังไงถึงจะได้กินเขาเนี่ย ดูค่ะทุกคน นี่หมากหนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะ โอ้ อันนี้ใหญ่สุดแล้ว มีแค่นี้นะคะ นี่ สวนครัวอันแห้งเหี่ยวนะคะ หมากพลีนั่นก็หมดแล้วนะคะทุกคน เหลือไม่กี่ลูกแล้วนะจ๊ะ ฝั่งนี้นะคะ นี่ก็คือ มันนางตัดกิ่งเขาไปแล้วนะคะทุกคน เริ่มถอนออกแล้วนะ เริ่มเอาออก เอาต้นแห้งเขาออก เก็บเมล็ดพันธุ์เขานะคะ แล้วก็จะพาไปดูอีกต้นหนึ่งค่ะทุกคน คือหมากถั่ว คือหมากถั่ว หมากรันนาบีนนะ ก็ปล่อยให้เขาแก่ไปนะคะทุกคน แล้วก็เพราะว่านางจะเอาเมล็ดเขานะ เพราะปีหน้านางจะไม่ซื้อเมล็ดพันธุ์เขาแล้วนะคะ นี่กำลังแก่นะ นี่จ้า นี่เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลืองแล้ว นี่แห้งแล้วค่ะทุกคน นี่ นี่เลย นางจะเอาเมล็ดพันธุ์เขานะ นี่คือสวนครัวน้อยๆนะคะทุกคน ก็เยอะอยู่นะ ได้หลายเม็ดอยู่นะ ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็กินไปด้วยบ้างแล้วนะ มีเพื่อนบ้านเขาไปทำ เขาเรียกอะไรนะ เขาไปทำ เขาจะมีสวนที่แบบให้เช่านะคะทุกคน ปีนี้พวกนางไม่ได้พากันไปเช่านะ แต่ก็น่าจะมีอีกสองคนนะ สองเจ้าที่แบบอยากจะจองพื้นที่นะคะ แต่ก็ต้องรอคิวนะ รอคิว เพราะว่ามันต้อง คือคนทำสวนเยอะมากเลยนะ ฝรั่งชอบทำสวนเหมือนกันเนาะ แล้วก็พื้นที่มันไม่พอนะคะทุกคน ก็ต้องจองกันข้ามปีเลยนะ แต่ตอนนี้นางก็ยังไม่มีเวลานะคะทุกคน เขาก็ เขาเดินผ่านคุณสามี เขาก็เลยเอา คุณเอาไอ้นี่ไหม แบบมี เขาได้ไอ้นี่ด้วยนะ รันนาบีนเนี่ย เขาเรียกถั่วอันเนี้ย เขาเอานี้ผักอันนี้ให้ แล้วก็มีแตงกวา มีแตงนะคะ แล้วก็นั่นแหละที่เขาเอาให้ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะ เขาเรียกถั่วอะไรเอ่ย ถั่วฝักสั้น <laughs> เอานั่นแหละค่ะทุกคน เขาเอาผักให้เนาะ เพื่อนบ้านนะคะทุกคน เขาทำเยอะมั้ง เขาก็แจก เดินไปในหมู่บ้านเขาก็แจกไปเกือบทุกบ้านเลยนะ ที่ถ้าเขาเจอเพื่อนบ้านนะคะ นี่นะคะทุกคน นางก็เอาสวนเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ เหลือแค่นี้นะจ๊ะ นี่ข้างโรงเก็บรถนะคะ ตรงนี้นะคะ พอแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน อันนี้ก็รั้วกินได้เช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ